ปลากระสุกแล้ว เอาหอมลงบาดนี้ผักลง ใส่ผักลงไป สิได้แซ่บอร่อยมากๆ แกงปลาแม่หมอน ถ้าเราใส่ผักอันนี้เราก็ต้องใส่ผักนางตู่ ใส่ผักอัน ตั้งสายบ่ใส่ผักอีตู่อันนี้มันแกงแบบในเมืองมันเป็นแกงบ้านนอกเนาะ ถ้าแกงบ้านนอกเนี่ยใส่ผักอีตู่อันนี้เขาว่าแกงในเมืองอันนี้ ใส่น้ำปลาบ่ใส่ปลาแดกน้ำปลาใส่เกลือ ซีมกันเด้อ อือหือ สุดยอดพี่น้องแซ่บเลยเด้อกินนำกันเด้อ
เอาเลย
มาพี่น้องกินข้าวเด้อวันนี้เด้อแล้วเรียบร้อยแกงปลา แซ่บๆมามา
เป็นปีสัง
ยกเอาเข่านี่ เราก็ต้องอุ่นเดี๋ยวกินอันนี้แหละเหนียวเอ้า
ก็บ่มาตอนแลง
เอากินข้าวนะ
สบายดีเด้อจ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อ
มากินข้าวนำกันเด้อมาทุกผู้ทุกคนเอา ลวกผักแกงปลาแดกแกงปลา นี่แหละอาหารบ้านเฮาเนาะ หายังมากว่าแซ่บ เอาลุง ได้ไปตักตอนปลาให้
สุด
แซ่บแซ่บ ตักซีนให้
มันนี่แกงปลาอีกแล้วมันนี่
แกงปลานิลมันละแซ่บแท้มันซีนลาย
ขึ้นคออีกแล้ว
เอา กิน
<laughs>
สดร้อนๆ แซ่บเลย สุดยอด มาเด้อมาเด้อมากินแม่เด้อลูกหลานมาทุกผู้ทุกคน
อื่นก็อุ่นกินอันนี้แหละกิน
สิเป็นยัง กินบ่เบิดก็เข้าตู้มื้อเช้ามันก็อุ่นกินของกิน กินให้หมดบ่แม่นสิกินถิ่มกินขว้าง มันแพงอิหยังมันก็แพงคุมื้อนี่ เอาก่อนก็จะเห็นเพียงแบบ คืออยู่ ให้มันเย็นซะก่อนลูกเป่าน้ำนะ ชิดอยู่มือแบบอยู่ คอยกินมันเย็นจังกิน ปิ้งซีนก็แซ่บๆ นี่ปรุงให้จะกิน ก้างปรุงให้
อ้าวมากินกะทิ
จะกินกะทิมาสิคาคอ
มันนะละคนละสิเหยียบนะ
เออแก้ไว้หั่นแหละ
คนเหยียบน้ำแหละ มันจะขึ้นมันจะก็ขึ้น
มีกันเนี่ย มากินมีใช่ไหม
กินมาปลาเนี่ย
กินดอก มือมันก็แกะกิน แกะกินมีแห้งมาเนี่ยฮะ มันห่อหนึ่ง
มีแห้ง
มือบลวกนะ
หมักแบบนั้น
แกะกินโลดนะบ่ลวกคนมาหมักลวก ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยอาบน้ำมาก็ฮ้อนคือเก่า โทษ ซื้อปลาใหญ่มากินเนี่ยก็คักนะ แซ่บ เนื้อหลาย กินง่าย ก้างเขาก็ออกสบาย จับแขนแม่อยากให้พาไปไปไป ไปไป เป็นเว้าอยู่แค่บ่อยากเว้านั่นแหละ บ่แม่นบ่เป็นเว้าดอก ถ้าเพิ่นอยากเว้าเพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นบ่อยากเว้าก็เซยอยู่นะ นี่ก็เว้าไวเว้าซ่า เด็กบางคนกับปีหนึ่งก็เว้าเป็น บางคนก็เว้าซ่ามันก็บ่คือกัน
น้ำ
น้ำล้นน้ำล้นมันก็เปิดน้ำใส่อ่าง ไปปิดนะ น้ำน่ะเปิดไว้เต็มอุเต็มแอ่ง ว่ามันขาด
Hey.
ว่ามันฉุกเฉินมานะครับบ่มีทางอ่านเราใช้เพื่อว่าสมมุติว่าได้เพบ่ได้ติดขัดบ่แบบนั้น บ่มีน้ำใช้ เพื่อเขาสิแปลงได้เคิกอาบเคิกใช้ ต้องให้มันเต็มเมียน มันห้องน้ำคือกัน
Alright.
แค่ไปกินสิ มันไม่หยาบหัวน้อยกินโลด มันพอย อย่าลืมกินยานะกินให้แม่เห็นนะยาน่ะ มื้อเช้านี่บ่ได้กินเลยไปโรงเรียน คันแม่บ่บอกแล้วโลดเจ้านี่ แซ่บแซ่บไปมื้อหน้าซื้ออีกก่อน ซื้อมาไว้เฮ็ดกินก่อนปลาใน
ฮะมากับแมวนี่เนาะ เห็นแมวก็หยอกกันเมื่อคืน
ตัวตัดเป็นตอนตอน หยอกกันมันให้กันหรอก ไล่หยอก เป็นไม่มีเจ้านี่ลูก แม่
แซ่บเนาะ
แซ่บมันบ่
ถ้าถมเบิดแหละ คือ
ฮะ
แซ่บแห้งจนเบิด
มดตัวใช้กูยังตอนอยู่กู มดตัวใช้กันเลย ขอตอนเดียวยังกินบ่เบิดเลย ในตัดตอนบางไงนะ เอาเอาเอา เอา เอา
ปักให้ป้อน
จกมาให้แม่นะเขา
มันเบิดหรือเปล่า
โอ้จกให้น้องเลย
เอ้าเบิดซะ
เดี๋ยวกินวิตามินนี่ได้นะกินข้าวแน่นะ
แต่สั่นบ่กินเขาแมันบ่
เออ
เป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็บ่กินนะนาง
เกิดกินยาวิตามินนี่ได้กินข้าว
นางน่ะ โดนๆกินเทื่อหนึ่งเทื่อก็กินแต่หมี่เอ้า แล้วก็กินขนมแล้วก็แล้ว บ่ได้สนใจนำเขากินแล้วทางหลังเจ้า
เบิ่งให้จำน้ำแกงก่อน มักว่าเผ็ดๆนะ
แจะมันก่อนเล่นแจะมันก่อนเพชรละ
ฮะ มีการแกะอีก โกโก้เนี่ยกวนๆเลย
มันดื้ออะไร
วนอยู่ในขาในแข็งเนี่ย
เห็นแมวหลักเล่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 โดดขึ้นโดดลง ฮอตละอ้าว
เอาละ สิบแล้ว มันก่อนมันสิไฟก็ได้ มันตรงหลาย จะปลายไป แซ่บเลยแกงป่าพี่น้องเอ้ยมาเด้อลูกหลาน มันสิซื้อมาแกงสู่กินเด้อ มาโลดมาโลด ขามาเลย <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับลูกกับหลานมีความสุขโอเคบาย